สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนการตรวจเช็ครถประจำวันครับผมของรถ โตโยต้า รีโว้ ครับผมตัวนี้ มาเรามาดูกันว่าต้องดูอะไรกันบ้างครับผม อ่าเอาไปอยู่ฝั่งนู้น อ่ารถมันสูงครับผมเราจะต้องเหยียบนี้ขึ้นนะครับผมอันนี้เราขึ้นรางแดงไว้เนาะมันก็เลยสูง อ่า ขั้นตอนแรกเราจะดู ภาพรวมก่อนครับผมว่า มันมีอะไรผิดปกติแปลกตาไหมครับผมอ่าไม่มีนะครับผม ไม่มีนะครับผม อันดับแรกเราก็จะดูน้ำมันเครื่องก่อนนะครับผมแล้วก็ชักก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาครับผม มันจะมีจุดอยู่สองจุดนะครับผม จุดบนคือ แม็กก็คือ เยอะสุดนะครับผมจุดล่างคือต่ำสุดนะครับผมแม็กกับมิลเนาะเราจะใช้ทิชชู่เปียกเช็ดนะครับผม เช็ดแล้วก็เสียบเข้าไป ทิชชู่ธรรมดาก็ได้ครับผม ทิชชู่ทิชชู่อ๋อไม่ลง เอาไม่ลง ก้านมันยาว เสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นมาครับผมเสียบไปให้สุดแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ดูทีหนึ่งครับผมว่าอยู่ระดับไหนนะครับผมให้อยู่ บนสุดนะครับผมนี่จะมีจุดอยู่เห็นไหม อ่าในกล้องไม่ค่อยชัดนะครับผมอ่ามีจุดอยู่บนสุดนะครับผม ถ้า อยู่ปานกลางนะผมก็ยังใช้งานได้ก็ วันหลังก็ไปเปลี่ยนนะครับผมแต่ถ้าอยู่ต่ำกว่ามิลนะครับผมก็คือห้ามใช้รถนะครับผมเดี๋ยวจะพังนะครับผม ต่อมานะครับผมเราก็มาดูน้ำยาหล่อเย็นนะครับผมคือตรงนี้ อ่าเอากล้องมาทางนี้ เดี๋ยวเอากล้องมาพี่ก็ได้นี่ จะมีบอกนะครับผมแม็กกับมิลนะครับผม ก็ให้อยู่ระดับนี้นะครับผมอยู่ระดับแม็กนะครับผมอย่าเติม จนล้นนะครับผมอย่าเติมเต็มนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องไว้ช่องว่างสำหรับแรงดันนะครับผม ต่อมาเราดูน้ำมัน power นะครับผม น้ำมัน power เออ ก็ถ้าอยู่ในระดับแม็กประมาณนี้ก็โอเคครับผมต่อมานะครับผม เราจะดูน้ำมันเบรกนะครับผม น้ำมันเบรกนะครับผมแม็กจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมิลจะอยู่ด้านล่างนี้ อ่าคันนี้อยู่ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมให้อยู่อย่าต่ำกว่าค่ามิลนะครับผม ก็ยังใช้งานได้ครับผม แต่อย่าต่ำกว่าค่ามิลนะครับผม ก็ต่อมา อ่าหน้าฝนเราก็จำเป็นต้องมีน้ำ ฉีดกระจกนะครับผมก็เราเติมอยู่ประมาณนี้นะครับผมอย่าเติมเต็มครับผมรถวิ่งมันจะกระฉอกนะครับผม มาหรือว่าเติมต่ำกว่านี้ถ้าต่ำกว่านี้เราจะมองไม่เห็นระดับน้ำครับผม ต่อมาก็เป็นแบตเตอรี่ครับผมแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆก็จะมีตาแมวครับผมตรงนี้ มีตาแมวให้ดูครับผมก็จะมีสีเขียวสีฟ้านะครับผมแล้วแต่ยี่ห้อครับผม ก็ถ้าเป็นสีแดงนี่คือแบตเตอรี่ไฟใกล้จะหมดอันนี้ต้อง นำไปชาร์จนะครับผมต้องนำไปชาร์จหรือว่าแบตเริ่มเสื่อมนะครับผมอันนี้ต้องดูหน้างานทีหนึ่งเนาะ ก็โดยรวมก็ เช็คประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีลมยางเพิ่มเติมนะครับผมลมยางก็ดูไม่ยากนะครับผม ก็พอเราเช็คหมดแล้ว ถ้าเราเปิด หม้อน้ำเนี่ยต้อง อ่าต้องปิดให้แน่นนะครับผมแล้วก็อย่าลืมปิดนะครับผมคืออันนี้ ถ้าลืมปิดหรือว่าปิดไม่แน่นเนี่ย เครื่องฮีทเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียค่าซ่อมหลายหมื่นนะครับผม ก็ หลังจากนี้เราก็สตาร์ทเครื่องครับผมฟังเสียงครับผมก็ อ่าไม่มีปัญหาอะไรก็ คือใช้งานได้ครับผมเราก็ตรวจเช็ค ทุกวันหรือว่า วันเว้นวันหรือว่าสามวันหรือว่าอาทิตย์ ละครั้งก็ได้ครับผมแล้วแต่รถวิ่งใกล้ไกลนะครับผมถ้ารถวิ่งไกลเนี่ยอาจจะต้องจำจำเป็นเช็คทุกวันนะครับผมแต่ถ้าวิ่งทำงานไม่ไกลครับผมก็ วันเว้นวันสามวันทีหรือว่าอาทิตย์หนึ่งทีหนึ่งก็ได้ครับผม
หมื่นบ่
อ่ะโอเคครับผมก็เป็นวิธีการตรวจเช็ครถนะครับผมแนะนำโดย Sandto นะครับผมนำมาฝากทุกๆคนนะครับผมอ่าให้ สามารถไปเช็ครถตัวเองได้ครับผมก็ดูแลเบื้องต้นเองได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ